สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูนกอีกแล้วนะคะ ในบทเสภาสามัคคีเสวกตอนที่ 4 ตอนสามัคคีเสวกนะคะ ตรงนี้อ่านว่าเสวกนะก็เนื่องจากว่าความหมายของบทเสภานี้นะคะ ก็พูดถึงความสามัคคีนะคะของเราข้าราชการนะคะในราชสำนักนั่นเอง ดังนั้นคำนี้เลยอ่านว่าเสวกนะคะ ไม่ใช่เสวกเนาะนั้นก็เราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ประการหนึ่งพึงคิดในจิตมั่น ว่าทรงทันเหมือนบิดาบังเกิดหัว ควรเคารพยำเยงและเกรงกลัว ประโยชน์ตัวนึกน้อยหน่อยจะดี ควรนึกว่าบรรดาข้าพระบาท ล้วนเป็นราชบริพารพระทรงศรี เหมือนลูกเรืออยู่ในกลางหว่างวารีจำต้องมีมิตรจิตสนิทกันนะคะ ความหมายนะคะของคำว่าทรงทันในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงกษัตริย์นั่นเองนะคะ หรือก็เป็นคิงเนาะตรงนี้นะคะ ราชบริพารนะคะ ราชะนะมาจากคำว่าราชาหรือราชานะคะ ก็คือกษัตริย์นั่นเองราชาเนาะ บริพารนะคะ มาจากคำว่าบริวารลูกน้องนะคะ ดังนั้น ราชบริพารนะคะ มาจากคำว่าราชาบริวารก็คืออะไรคะ บริวารนะคะ คนที่รับใช้นะคะ พระราชาหรือเรียกว่าข้าราชการนั่นเองนะคะ ข้าราชการนะคะคำว่าวารีนะคะ หมายถึงน้ำนะคะ ในเรื่องนี้ก็จะหมายถึงกลางมหาสมุทรนั่นเองนะคะ มาดูคำประพันธ์ถอดคำประพันธ์กันดีกว่าเนาะว่าได้อย่างไรนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่เราควรคิดไว้ในจิตใจของเรานะคะ เสมอก็คือพระเจ้าแผ่นดินนะคะ เปรียบเสมือนพ่อนะผู้ให้กำเนิดนะคะ ที่เราเนี่ยควรจะเกรงใจและก็เคารพนับถือนะคะ เราเนี่ยไม่ควรเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากเกินไปนะตรงนี้นะคะข้าราชการทั้งหลายนะคะ ต้องทำงานรับใช้พระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็เปรียบเสมือนลูกเรือที่อยู่ในเรือกลางมหาสมุทรนะคะจำเป็นที่จะต้องมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยมีไมตรีจิตต่อกันค่ะ ต่อมานะคะ แม้ลูกเรือเชื่อถือผู้เป็นนาย ต้องมุ่งหมายช่วยแรงโดยแข็งขัน คอยตั้งใจฟังบังคับกัปปิตัน นาวานั้นจึงจะรอดตลอดทะเล แม้ลูกเรืออวดดีมีทิฐิ และเริ่มริเฉโกยุ่งโยเส เมื่อขึ้นลมแรงจัดซัดโซเซ เรือจะเหร่มระยำคว่ำไปนะคะ ตรงนี้นะคะ มาดูคำศัพท์นะคำว่ากัปปิตันนะคะ เมื่อก่อนเนาะเป็นคำทับศัพท์เนาะมาจากคำว่า captain กัปตันนั่นเองนะคะ แต่ว่าเพื่อให้เกิดความไพเราะนะคะ แล้วก็ให้มันเข้าเนาะเลยอ่านว่ากัปปิตันนะคะ นาวานะคะ ตรงนี้หมายถึงเรือนะคะ เรือนั่นเรือนะคะ ทิฏฐิหมายถึงคนที่อวดดีนะคะ หยิ่งถือดีนะคะ รินะคะ ตรงนี้ริเริ่มริก็คือเกิดใหม่ทำใหม่เนาะเฉโกคือคนที่ฉลาดแกมโกงนะคะทำอะไรที่ชอบใช้ความคิดใช้ประโยชน์ส่วนตัวประมาณนี้นะคะ มาดูการถอดคำประพันธ์กันเลยนะคะ ถ้าลูกเรือนะคะเชื่อฟังกัปตันเนาะก็จะต้องช่วยกันนะคะอย่างแข็งขันเนาะตั้งใจฟังคำสั่งนะคะของกัปตันเรือนะ เรือเนี่ยจึงจะรอดปลอดภัยนะคะเพราะว่ากำลังล่องอยู่ในมหาสมุทรเนาะตรงนี้นะแต่ว่าถ้าลูกเรือนะคะไม่เชื่อฟังคำของกัปตันเนาะและเริ่มที่จะแตกคอกันนะคะเมื่อเจอคลื่นลมแรงนะคะเรือก็จะล่มกลางมหาสมุทรนั่นเอง ต่อมานะคะแม้ต่างคนต่างเถียงเกี่ยงแก่งแย่งนายเรือจะเอาแรงมาแต่ไหนแม้ไม่ถือเคร่งครงตรงวินัยถึงเมื่อถึงคราวพายุใหญ่จะควรคางนายจะสั่งสิ่งใดไม่เข้าจิต จะต้องติดตันใจให้ขัดขวางจะยุ่งแล้วยุ่งเล่าไม่เข้าทางเรือก็คงอับปางกลางสาครนะคะตรงนี้ก็จะมีการเปรียบเทียบนะคะแล้วก็ใช้คำที่ทำให้เราเข้าใจง่ายเนาะมาดูซิว่าคำประพันธ์ตรงนี้นะคะมีความหมายว่าอย่างไรกันบ้างเนาะ เขาบอกว่าถ้าลูกเรือนะคะมัวแต่ทะเลาะกันนะกัปตันนะคะก็จะไม่มีแรงเนาะไม่มีกำลังมาต่อสู้ด้วยนะคะลูกเรือมีเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่ากัปตันมีคนเดียวเนาะก็จะไม่สามารถสู้อะไรได้นะคะถ้าไม่เคร่งครัดนะคะต่อระเบียบวินัยเนาะเวลาที่เกิดภัยขึ้นมาก็จะเดือดร้อนดังนั้นการอยู่ในสังคมนะคะเราก็ต้องมีกฎระเบียบเนาะต้องอยู่ในกฎระเบียบปฏิบัติตามกฎของเขาด้วยนะคะ กัปตันสั่งอะไรไม่ยอมฟังนะคะมีแต่ข้อขัดแย้งนะคะ จะส่งผลให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายนะคะในที่สุดเรือก็จะล่มกลางมหาสมุทรเนาะถ้าเราติดใจนะคะมีทิฏฐิอย่างบทก่อนเนาะเริ่มมีอะไรที่เราคิดว่าไม่เอาแล้วเรามีอคตินะคะเวลาที่ กัปตันเนาะก็เปรียบเหมือนหัวหน้านะคะหรือผู้นำประเทศนะสั่งอะไรมาเราก็จะเริ่มมีอคติเราก็จะเริ่มไม่เชื่อนะคะก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายนะคะในที่สุดก็ เรือที่เราแล่นไปพร้อมๆกันอยู่ในเรือลำนี้นะคะมันก็จะล่มลงมาทันทีเนาะจะจมแน่นอนถ้ามีลมพายุเข้ามานะคะ ถึงเสวีที่เป็นข้าฝ่าพระบาทไม่ควรขาดความสมัครสโมสรในพระราชสำนักพระภูธรเหมือนเรือแล่นสาครสมุทรไทยเราเสวกตกที่กราศีควรคิดถึงหน้าที่นั้นเป็นใหญ่รักษาตนเคร่งครงตรงวินัยสมานใจจงรักพระจักรีนะคะใน2บทนี้นะมีคำศัพท์นะคะคำว่าเสวีตรงนี้ก็เหมือนคำว่าเสวกนะคะมาจากคำว่า ข้าราชการในราชสำนักนั่นเองเนาะแต่ว่าตรงนี้ให้เป็นเสวีเพราะว่ามันจะได้มีสัมผัสนะคะนะสัมผัสตรงคำว่าที่ตรงนี้นะบท กลอนเสภาก็จะไพเราะยิ่งกว่านะคะต่อมาพระผู้ทองในที่นี้ก็หมายถึง กษัตริย์นั่นเองนะคะเป็นราชสำนักของพระผู้ทองก็คือคิงนั่นเองตรงนี้นะเสวกบอกไปแล้วนะคะมีความหมายเหมือนคำว่าเสวีก็คือข้าราชการนะคะในราชสำนักนั่นเองกราศีนะคะหมายถึงลูกเรือนั่นเองนะคะมาดูการถอดคำประพันธ์กันค่ะ ถึงจะเป็นข้ารับใช้นะคะของพระเจ้าแผ่นดินนะก็ไม่ควรที่จะขาดความสามัคคีปองดองกันนะคะพระราชสำนักก็จะเปรียบเสมือนเรือนะคะที่แล่นอยู่กลางมหาสมุทรเห็นไหมว่าตรงนี้นะคะมีการเปรียบเทียบแล้วเนาะเปรียบเทียบเรือหนึ่งลำนะคะที่เรานั่งไปด้วยกันเนี่ยเปรียบเป็นประเทศก็ได้นะเปรียบเป็นบ้านเมืองของเราก็ได้นะคะตรงนี้เนาะ เราข้าราชการในราชสำนักก็นะคะก็เหมือนเป็นกราศีก็คือเราข้าราชการประชาชนทั้งหลายเนาะแต่ในที่นี้พูดถึงข้าราชการเนาะก็เปรียบเหมือนกับอะไรคะเปรียบเหมือนกับข้าราชการนะคะเปรียบเหมือนข้าราชการเป็นกราศีที่ทำงานอยู่ในเรือนี้อยู่ในประเทศนี้นะคะควรให้ความสำคัญกับหน้าที่ที่ต้องทำเป็นหลักนะคะปฏิบัติตนตามกฎระเบียบวินัยนะคะอย่างเคร่งครัดแล้วก็มีความสามัคคีนะคะภักดีต่อพระเจ้าแผ่นดินหรือกัปตันเรือนั่นเองที่มีการเปรียบเทียบนะคะลูกเรือกราศีเนี่ยสมควรที่จะฟังความเนาะของกัปตันนะคะต้องเชื่อเขานะคะ ต่อมานะคะไม่ควรเลือกที่รักมักที่ชังสามัคคีเป็นกำลังพลังสีควรปรองดองในหมู่ราชเสวีให้สมที่ร่วมพระเจ้าเราองค์เดียวนะคะตรงนี้ก็คือเป็นการบอกนะเน้นถึงความสามัคคีนั่นเองนะคะมาดูถอดคำประพันธ์เขาบอกว่าไม่ควรแยกฝ่ายนะคะหรือเลือกที่จะเคารพเชื่อฟังใครนะควรที่จะสามัคคีปรองดองกันในหมู่ราชการนะคะเพื่อเป็นพลังในการทำความดีนะให้สมกับที่เราเนี่ยมีพระเจ้าแผ่นดินองค์เดียวกันนะคะหรือเรามีผู้นำมีหัวหน้าคนเดียวกันตรงนี้เนาะ จบไปแล้วสำหรับเรื่องนี้นะคะสั้นไหมสั้นมากเนาะแต่ว่าก็ได้ให้เนื้อหาข้อความต่างๆเยอะเลยนะคะตอนนี้ก็ถึงการที่เราจะมาวิเคราะห์คุณค่ากันแล้วนะคะว่าในเรื่องนี้มีวิเคราะห์อะไรยังไงบ้างนะคะมาดูพร้อมๆกันเลยข้อที่1นะคะเป็นการวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหานะ เขาบอกว่าบทเสภานะคะสามัคคีเสวกตอนวิศวะ ขออภัยค่ะตอนสามัคคีเสวกเนาะเนื้อหาเนี่ยจะกล่าวถึงลักษณะของข้าราชการนะคะที่ มีความหมั่นเพียรนะคะเห็นประโยชน์ส่วนรวมนะมีหน้าที่รับผิดชอบนะคะสามัคคีเนาะแล้วก็มีวินัยเชื่อฟังผู้บังคับบัญชานะคะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์นะเปรียบเสมือนพระองค์ท่านเนี่ยเป็นบิดาของตัวเองก็คือเป็นพ่อของตัวเองนะดังคำประพันธ์ที่ว่าประการหนึ่งพึงคิดในจิตมั่นนะคะว่าทรงทันเหมือนบิดาบังเกิดหัวตรงนี้นี่เองนะคะที่เป็นการเปรียบว่าให้มองนะคะพระทรงทันในที่นี้ก็คือกษัตริย์หรือผู้นำเนาะให้เหมือนเป็นพ่อของตัวเองเลยนะคะนอกจากนั้นน่าจะมีการเปรียบเทียบอีกนะคะในเรื่องนี้เด่นด้านการเปรียบเทียบคือมีการเปรียบนะคะข้าราชบริพารนะที่คุณครูบอกนะคะว่าเป็นเหล่าข้าราชการเนาะเหมือนกับลูกเรือเป็นกะลาสีนั่นแหละที่ต้องคอยเชื่อฟังคำสั่งของกัปตันนะคะอย่างที่เขาบอกว่าแม้ลูกเรือเชื่อถือผู้เป็นนายต้องมุ่งหมายช่วยแรงโดยแข็งขันคอยตั้งใจฟังบังคับกัปตันนาวานั้นจึงจะรอดตลอดทะเลก็คือเรือนั้นถึงจะแล่นผ่านมหาสมุทรอันนี้ไปได้นะคะ ต่อมายังเป็นคุณค่า ด้านเนื้อหาเหมือนเดิมเนาะอันนี้ก็จะกล่าวถึงหน้าที่ของข้าราชการนะคะว่าควรที่จะมีวินัยนะแล้วก็ปฏิบัติตามหน้าที่นะคะไม่ควรเลือกที่รักมักที่ชังว่าใครเป็นคนนำนะคะควรที่จะมีความทำไมสามัคคีปรองดองกันนะคะตรงนี้ที่เขาบอกว่าเราเสวกตกที่กาลาสีควรคิดถึงหน้าที่นั้นเป็นใหญ่รักษาตนเคร่งคงตรงวินัยสมานใจจงรักพระจักรีไม่ควรเลือกที่รักมักที่ชังสามัคคีเป็นกำลังพลังสีควรปรองดองในหมู่ราชเสวีให้สมที่ร่วมพระเจ้าเราองค์เดียวตรงนี้นะคะ ต่อมาข้อที่2แล้วเมื่อกี้นี้เป็นด้านเนื้อหาอันนี้ข้อที่2เป็นด้านแนวคิดและแนวคิดเขาให้ข้อคิดอะไรกับเราบ้างเนาะคะเขาบอกว่าคุณค่าด้านแนวคิดนะคะก็คือประเทศชาติเนี่ยจะสงบสุขได้นะก็ต่อเมื่อข้าราชการนะคะข้าราชบริพารนะมีความจงรักภักดีต่อกษัตริย์นะคะแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองเนี่ยอย่างเคร่งครัดนะคะดังคำประพันธ์ที่ว่า ถึงเสวีที่เป็นข้าฝ่าพระบาทไม่ควรขาดความสมัครสโมสรในพระราชสำนักพระภูธรเหมือนเรือแล่นสาครสมุทรไทยตรงนี้นะคะตรงนี้ก็คือเป็นการบอกเนาะว่าสมควรที่จะปฏิบัติตามหน้าที่เป็นแนวคิดนะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะเป็นคุณค่าด้านวรรณศิลป์เนาะคุณค่าด้านวรรณศิลป์ก็คือเป็นความงามในการแต่งต่างๆนะคะอันแรกเลยนะคะที่เด่นเลยคือการใช้คำง่ายๆนะทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจได้นะไม่ได้ใช้ศัพท์ที่มันสูงมากนักนะคะเช่นแม้ต่างคนต่างเถียงเกี่ยงแก่งแย่งนายเรือจะเอาแรงมาแต่ไหนก็รู้แล้วว่าอ๋อถ้าเกิดมีนะคะคนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะผู้ที่เป็นนายเรือนะคะหรือเป็นกัปตันเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะบังคับ สู้ได้ประมาณนี้นะคะ หรือที่บอกว่าควรปรองดองในหมู่ราชเสวีให้สมที่รวมพระเจ้าเราองค์เดียวนะคะ ก็คือทำให้เห็นว่าเราควรที่จะปรองดองสามัคคีกันนะ เป็นหนึ่งอันเดียวกันนะคะ นอกจากนี้นอกจากใช้คำง่ายๆแล้วนะคะ ยังมีการใช้อุปมาด้วย อันนี้เด่นทางด้านการใช้อุปมานะ เพราะว่ามีการเปรียบเหมือนนะคะ เยอะมากเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอันแรกนะคะ ประการหนึ่งพึงคิดในจิตมั่น ว่าทรงธรรมเหมือนบิดาบังเกิดหัว เป็นการเปรียบว่ากษัตริย์นะคะ ผู้นำเนาะเหมือนกับบิดาของตนเองนะคะ อันที่สองเหมือนลูกเรืออยู่ในกลางหว่างวารีจำต้องมีมิตรจิตสนิทกันเนาะก็เปรียบว่าลูกเรือนะคะ หรือว่าเหล่าลูกน้องกาลาสีเนี่ยก็คืออยู่ในวารีอยู่ในมหาสมุทรนะคะ ต้องมีความว่าไงคะสนิทชิดเชื้อกันเนาะนะคะ และอันสุดท้ายก็คือในพระราชสำนักพระภูธรเหมือนเรือแล่นกลางสาครสมุทรไทยเนาะก็เปรียบว่าราชสำนักหรือประเทศนี้นะคะ ก็เหมือนกับเรือนะที่แล่นอยู่กลางมหาสมุทรนะคะ มันจะดีได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับ คนที่อยู่ในเรือนะไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือว่าจะเป็นลูกน้องก็ตามนะคะ ตรงนี้ ต่อ มาข้อที่4นะคะ คุณค่าทางด้านสังคม เรื่องนี้สะท้อนสังคมเรื่องอะไร บอกแล้วว่าสังคม แต่ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งที่แต่งในสมัยร.6 นะคะร.6 เนอะดังนั้นคุณค่านะคะ หรือว่าเนื้อหาก็จะเป็นเหมาะไปในสมัยนั้นเนาะเขาบอกว่าสะท้อนนะคะการปกครองนะคะ โดยมีที่มีกษัตริย์เป็นประมุขเนาะในสมัยก่อนนะคะ เราปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะ อำนาจสูงสุดในการปกครองจะเป็นของพระมหากษัตริย์เนาะ ดังนั้นก็เลยมีการเทิดทูนนะคะสถาบันกษัตริย์นะคะ แล้วก็สังคมต่างๆ แต่ว่าตอนหลังเราก็เปลี่ยนมาเป็นระบอบประชาธิปไตยแล้วนะคะ ตรงนี้เนาะ ดังนั้นในเรื่องนี้สะท้อนค่าสังคมนะคะ ด้าน วัฒนธรรมการปกครองโดยที่สมัยนั้นมีการพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเลยนะคะ สมบูรณาญาสิทธิราชย์เนาะ และนอกจากอันนี้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งหัวข้อค่ะ ก็คือสะท้อนให้เห็นค่านิยมเนาะ เมื่อกี้วัฒนธรรมไปแล้ว ข้อที่ คุณค่าด้านสังคมอันที่2ก็คือเห็นค่านิยม ค่านิยมอะไร สมัยก่อนเขายกย่องค่ะข้าราชการเนาะ สมัยนี้ก็ยังพอมีอยู่บ้าง แต่สมัยก่อนเนี่ย คนที่จะเป็นข้าราชการได้เนี่ย จะต้องอยู่ในกลุ่มคนนะที่ได้รับการยอมรับนะคะ ก็เลยเป็นค่านิยมยกย่องข้าราชการนะในสังคมสมัยก่อน คือให้ความสำคัญเลยว่าคนที่จะเป็นข้าราชการได้ต้องมีศักดิ์ศรีมีเกียรตินะคะ บทบาทหน้าที่ต่างๆเนาะ คือให้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ข้าราชการเนี่ยจะต้องอะไรนะคะตระหนักในหน้าที่นะยึดถือวินัยนะคะ แล้วก็ความซื่อสัตย์สุจริตในการทำงานเลยนะ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหานะคะ แนวคิดนะ วรรณศิลป์นะคะ แล้วก็คุณค่าทางด้านสังคมเนาะ ก็นักเรียนก็กลับไปทบทวนกันดูนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเสภาสามัคคีเสวกทั้งวิศวกรรมมาแล้วก็ตอนนี้คือสามัคคีเสวกนะคะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะจะมีประโยชน์กับนักเรียนนะไม่มากก็น้อยนะคะอย่างน้อยก็ถือเป็นการทบทวนนะคะในช่วงของการเรียนออนไลน์ครั้งนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคุณครูก็คงขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะแล้วก็พบกันต่อไปใน EP หน้าคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะนักเรียน